พี่ก็จำได้ในฐานะดีเจ Dr.Kids ก็ดังจริงๆถึงแม้ว่า Dr.Kids จะไม่ได้ออกอัลบั้มหรือไม่ได้มีผลงานชุดใหม่ๆแล้วเนี่ยเพลงข่าวร้ายหรือว่าหลายๆเพลงก็ยังคงอยู่ในหัวใจของคนฟังเพลงนะรู้เรื่องมาก่อนไหมฮะรู้ไหมว่าต้าทำไมเขาถึงต้อง ฆ่าตัวตายทำไมเขาถึงตัดสินใจเช่นนั้น
คือต้าเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคน เขาคิดจะฆ่าตัวตายแล้วประมาณ3 ครั้ง
เหรอ
บอกข่าวร้ายกับฉันเลย บอกมาเลยว่าจบกัน คนไม่รักกัน อดทนไปเพื่อเหตุใด อยากขอร้องแทนเธอ อย่าได้ใจ ร้ายเลย อย่าทำกับเธอเหมือนคนไม่มีเยื่อใย อยากให้เขารับฟัง ถ้าเขายังเห็นใจ คนที่เสีย